อัปเดตจากชั่วโมงที่แล้วนะ ที่เราทา น้ำมันมะพร้าวเข้าไปอะ เราเคยทาแล้วมันดีขึ้นนะ แต่เนี้ย มันเหมือน โอ้โห คือ มันทำให้แผลแห้งจริงอะ อีกผื่นอะ แต่ว่า มันทำให้หนังเราเหมือนก้อนหินอะตอนเนี้ย มันแข็งปุ๊บ พอขยับใช่ปะ มันเหมือนแบบ ผิวหนังเรามันจะแตกอะ เราจับไม่ได้นะ มันแข็ง แล้วมันก็เป็นแบบว่า เหมือนมี น้ำเหลืองอะไร เป็นเม็ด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 อะ ผุดขึ้นมาเนี่ย โอ้ my god กว่าจะถึงวันหยุดไปหาหมอ โอ้ย ตายพอดี หนังก็บวมออกมานะ อันนี้มันไม่ได้แบบว่า เป็นเองนะ มันเพิ่งมาเป็น ใครมีวิธีแนะนำ ช่วยแนะนำเราหน่อย กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ คอมเมนต์ให้เราด้วย <gasps> มาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยเร็ว